สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องพัดมาแนะนำเรื่อง MARLIN นะครับเพิ่งซื้อไปใหม่เมื่อวานนะครับว่ามี การ modify หรือว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ
อ่ะครับผมสวัสดีครับพัดนะครับ
สวัสดีครับคุณพัดสวัสดีครับ ครับ
ก็เพิ่งซื้อ MARLIN ไปเมื่อวานนะครับผมแล้วก็จากเบื้องต้นที่ได้ลองขับนะฮะ
ซื้อไปเมื่อวาน ฮะ ฮะ
คือด้วยว่าธรรมชาติของรถMARLIN เนี่ยมันเป็นแหนบเนาะแล้วผมชินกับรถลิงก์แบบตัว JX4 ตัวนี้
ฮะ ฮะ เอออันนี้ของซื้อตอนแรกซื้ออันนี้มา
เออใช่ครับ
อันนี้คันที่สอง
ใช่ครับผม
ฮะ
อย่างแรกที่ผมทำนะครับก็เห็นที่เขาเป็น
ฮะ
common ส่วนใหญ่เลยที่คนขับแหนบทำกันก็คือเอาสปริงนะครับในตัวโช้คออก
ฮะ ฮะอย่างนี้
นะครับในโช้คสีขาวตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
มันจะมีสปริงมาข้างในนะฮะให้เราเอาออก
ฮะ ฮะ
แต่ว่าให้ระวังอย่าให้ น้ำมันของโช้คข้างในนะครับ ไหลออกมาเดี๋ยวมันจะไม่ balance นะครับ
อ๋ออ๋อไม่มีน้ำมันด้วยใช่ไหม
มีน้ำมันข้างในครับผมนิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ ฮะ
มันจะไม่ค่อย ใช้คำพูดว่าไงดีครับ มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่โช้คมันจะนิ่มๆแต่ไม่เป็นไรครับ
อ่า ฮะ
ผมมันช่วย จับให้ช่วงล่างเราเนี่ยขับตรงไม่บิดไม่เบียน ไม่งั้น load ทุกอย่างเนี่ยมันจะไปตกที่แหนบนะฮะ
อ่า อ่า
อย่างที่สองที่ผมทำก็คือเอาแหนบตัวล่างออก
อ่าแหนบออก
นะครับมันจะมีแหนบ3ตัว มีตัว main นะฮะ
ฮะ ฮะ
มีตัวนี้ตัว main ตัวเสริมแล้วมันจะมีตัวไล่ตัวหนึ่งแต่ว่ามันออกไปแล้ว
อ่า ครับ
แล้วก็ตัวเสริมเนี่ยผมดัดนิดหน่อยเพื่อให้ลดความสูงของรถลงมาให้มันดูสเกลนิดนึง
ฮะ อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ จาก การขับเบื้องต้นไปเมื่อวานนะครับพบว่า
ครับ
ผมอาจจะเล่นพิเรนด้วยแหละแต่คือเพลาหน้าขาดแล้วทีนี้ผมก็เลยซื้อเป็นตัว
เออ ฮะ
เพลาเหล็กมาครับ
ฮะ
แล้วพอผมกลับบ้านไปเนี่ยไปทำ research เพิ่มเติมออนไลน์ ผมพบว่าเขาเนี่ย
อ่า
แนะนำนะครับ ให้เราใช้สลักของเพลาตัวเดิมนะฮะ
อ่าฮะ
แต่มาตะไบให้มันสั้น มันจะได้จับได้แน่น
อ่า
แต่คือของผมเนี่ย
อ่า
ผมยังไม่ได้ทำอย่างนั้น ผมเลยใส่ตัวน็อตที่เขาแถมมาให้ก่อน
อ่า
ครับผมแต่ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันครับ
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ขับบิ๊กฟุตเนาะที่มันแบบ torque เยอะตลอดมันบิดอะไรไม่เป็นไรครับผม
อ่า อ่าอ่า
เบื้องต้นประมาณนี้แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับของ MARLIN
เออก็คือ
พอเราซื้อมาใหม่นะฮะ
ครับ
มันจะมีช่องไฟอยู่ข้างๆ
ครับ
ก่อนที่เราจะทำอะไรเลยนะครับ แกะออกจากกล่องปุ๊บ
ฮะ ฮะ
กาวตาช้าง กาวร้อนหรือว่าอะไรนะฮะ
อ่า ฮะ
หยอดติดไว้เลยของผมนี่ไม่ทันหายไปแล้ว
อ่าไม่ทันหายเดี๋ยว
ครับผม
คือก่อนเล่นเมื่อวานพัดก็ไม่ได้จริงๆเขาแนะนำให้แบบว่าเช็คน็อตนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเล่นเลย
ถูกต้องครับคือผมใจร้อนครับเล่นเลยครับผม
ครับอันนี้คือสภาพรถวันเดียวนะครับเนี่ย
สภาพรถวันเดียวครับ ดูหลังคาได้ครับ
มันเล่นมาหลายวันแล้วนะครับมันเล่นไปเป็นเดือนเลยครับ
ใช่ครับผมเป็นคนที่เล่นหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้ผมทดสอบอะไรว่าทนไม่ทน
อ่า
ชัวร์แน่นอน
ได้เลยอ่า
TRX4 ผมมาวันแรก
เออเออ
ESC ไปมอเตอร์เดี้ยงนะครับ
เออ TRX4
TRX4
อ่า
นะครับ ตัวนี้เนี่ยชุดไฟผมยกทั้งคันเลยนะฮะ
ฮะ
ของเดิมแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว
อ่า
ครับผมก็ตอน
แล้วเปลี่ยน servo
เปลี่ยน servo เปลี่ยน
เนี่ย
ESC แล้วก็เปลี่ยนรีโมทด้วยเพราะว่าความอยากเนาะเราก็ทำไปเลยทำทีเดียว
อ่า อ่าเดี๋ยวเปลี่ยน
ครับผม
servo เพราะว่า
เปลี่ยน servo เพราะว่าคือถามว่าของเดิมมันแรงดีไหมแรงดีครับผมแต่พอเราใช้ไปนานๆเนี่ย
อืม
มันจะล้า
อืม
นะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาเราติดโคลน
อืม
servo ตัวเดิมเนี่ยกำลังมันอะจะไม่พอในการบิดเลี้ยวในโคลนนะครับมันจะทำให้รถเราติดได้ง่ายแต่พอเราเปลี่ยนตัวเนี้ยครับ
อืม
แล้วเราต่อ BEC เนี่ย servo มันมีพละกำลังเยอะมากขึ้นมันช่วยได้เยอะขึ้นครับผม
อืม อืม อืม
อันนี้จะแนะนำในรถทุกๆคันเพราะว่า ตัว MARLIN เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเปลี่ยน
อืม
servo เหมือนกันครับแล้ว ESC ก็คิดอยู่ว่าจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่า
อืม อืม
ของเดิมถามว่าดีไหมดีแต่ว่า
อืม
เราทำให้มันดีกว่าได้เหมือนกันนะครับโดยการเปลี่ยน
อืม
ESC ง่ายๆเลยครับ
ฮะ
ถ้าที่ผมคิดมานะครับ ให้เอาตัว Hobbywing Quick Run 1080 นะครับมาใส่เพราะว่า
อ่า
ในตัวเนี่ยมันมี BEC อยู่แล้วนะครับผมมันสามารถ
อืม
support servo ที่มันเป็น servo 6 โวลต์ 7 โวลต์ได้หมดเลยนะครับผม
อืม
7.4 โวลต์นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ซื้อ servo กำลังสูงกันน้ำสักตัวหนึ่งครับผมก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับผม
อืม ฮะ ฮะ
ฮะ ก็
แล้วก็มีอันนี้มียาง
ถ้าเป็นตัว TRX4 นะครับ
ยาง เออ
ของเดิมผมไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นเนี่ยฮะยางเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ครับ
อ่าโอ้โหนี่แบนบี้ทำไมเป็นแบนวะเนี่ย
อันนี้คือผมเอากาวร้อนอัดไปครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราลุยน้ำเยอะๆเนี่ยแล้วน้ำเข้าเนี่ยมันจะไปถ่วงน้ำหนักอยู่หลังรถ
อ๋อ อ๋อ
ผมเลยอัดกาวร้อนไปเลยเพราะยังไงเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อ่า
ไม่เป็นไร ยางเนี่ยผมเปลี่ยนเป็น beadlock ใช้แม็กของตัว Boom Racing นะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วก็ตัวยางก็ด้วยความใจร้อนซื้อเลยไม่รู้ว่าจำชื่อว่าอะไรแต่เป็นของ RC4 ครับ
อ่าอ่าใช่
สอบถามพี่เอเพิ่มเติมได้เลยครับผม
ครับ
นะฮะก็
แล้วเล่นแล้วเป็นไงฮะอีตัวยางเนี่ย
เปลี่ยนแล้วคือตอนแรกเนี่ยยางที่มากับรถเนี่ยมัน120แต่ตัวนี้ผมใช้แค่103นะฮะ
ฮะ ฮะ
ถึงว่าจะยางเล็กลงคนอื่นเขาบอกว่า มันก็ยางล้อโตอยู่แต่ผมเห็นเนี่ยตอนที่ผมขับเนี่ยผมเห็นผลต่างเลยว่า บางคนเนี่ยขับ120ยังขึ้น
อ่า
เนินอยู่ว่าลังไปทางที่ผมไปไม่ได้เลยเพราะว่า
อ่า
ยางตัวนี้มันจะได้เปรียบตรงที่ว่า1ดอกยางมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นเวลาไต่อะไรเนี่ยครับมันจะจิกดีมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผม แล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันนุ่มด้วยเนี่ยมันเข้าทรงง่ายกับ
อ่าฮะ อ่า
อุปสรรคอะไรเงี้ยครับผมมันจะขับง่ายมาก
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเป็น TX4 ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งเลยคือ
อ่า
ให้หาตีนตุ๊กแกนะครับ strap มาติดไว้หน้ารถเอาแบตไว้หน้ารถนะฮะ
อ่าอ๋อ
จะได้ช่วยกระจายน้ำหนักไว้ข้างหน้าถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไว้กลางรถแล้วเป็นรุ่น Bronco ด้วยนะครับถ้าองศามันชันเกินรถมันหงายท้องเลย
อ่า ฮะ อืม
ครับให้เอาถาดแบตออกครับผม
อืม ฮะ อ่า
จะช่วยได้เยอะ
ฮะ
แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ครับ
และ อันนี้ใช้ไหมได้ใช้ไหมเนี่ย
diff lock ผมใช้อยู่แต่ว่าตัวนี้เดี้ยงไปละผมก็ถอดปลั๊กไปละ
อ๋อฮะ ฮะ สวัสดีครับเอ๊ะเอ๊ะนี่มันมีกี่
ครับผม
servo วะเนี่ยสามเลยเหรอ
ตัวนี้ถ้ารวม servo เลี้ยวด้วยนะครับมี4มี servo เลี้ยว
สี่เลย เออ
servo เปลี่ยนเกียร์ servo diff lock หลัง
ฮะ
servo diff lock หน้านะครับ
อ่า อ่า ฮะ
ถ้าเราชอบขับแบบ option เยอะๆสนุกสนุกคันนี้เหมาะ
อ่า อ่า ฮะ
ครับผมแต่ถ้าอยากได้
อืม
scale realistic คันนี้ดีกว่าเป็น body แข็ง
อ่า อ่าก็ดีคนละแบบ
ถูกต้องครับไปเดินคนละแนวครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป
ครับ อ่าฮะ อ่า
ครับผม
อ่าแล้วยางเป็นไงครับอีกยาง
ยางเดินดีครับผมดีมากแรกๆมาอาจจะกระด้างนิดนึงแต่พอเราขับไปสักพักนึงพอเรานวดเนี่ย
เนี่ย อ่า ฮะ
พอช่วงล่างเข้าที่ พอยางเข้าที่อ่ะดีครับดีมาก
อ่า อ่า
โกงเลยก็ว่าได้อะ
อ้าว
MARLIN มาเดิมๆนี่คือดีมากครับผม
ฮะ อ่านี่ตอนเมื่อวานเห็นถอดแหนบเหลืออันเดียวใช่ป่ะ
ตอนแรกถอดแหนบเหลืออันเดียวครับ
แล้วก็ เก้ไปเหรอหรืออะไร
คือ
หรือมันจะนิ่มไหม
โหแบบมันให้ตัวเหมือนรถลิงเลยอะตอนนั้นนะครับ
อ๋อเหรออ่า
แต่ว่าคือทีเนี้ยพอผมปรึกษารุ่นพี่เขาบอกว่า ไม่ควรเดี๋ยวแหนบหัก
อ่าฮะก็เลยใส่เสริมเข้าไป
ใช่ก็เราผมก็เลยกลายเป็นว่าดัดตัวเสริมข้างล่างตัวหนึ่งอะครับ
ใส่คืนไป
ตัว support ให้มันนุ่ม
อ๋อ ฮะ
มันจะได้แบบให้ตัวได้องศาอะไรเยอะอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แบบนี้ครับ ผมยกขึ้นมาอะ
ฮะฮะอ่า
มันก็ได้เยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้เท่ารถลิงพอรถลิงนี่ก็คืออย่างนี้เลย
อ่าใช่ใช่ เยอะ
รถลิงนี่คือยกได้มหาศาลเลยครับ
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็ได้ความคลาสสิกของความเป็นแหนบ
ถูกต้อง
อ่าฮะ
แล้วได้ body โตโยต้าด้วยครับผมจำไม่ได้ว่ารุ่นฮีโร่หรือว่ารุ่นตัว
อ่าฮะอ่า
Mighty X แต่ประมาณนั้นฮะ
อ่า อ่าฮะ
ได้ความคลาสสิก
ครับ
ครับผม
อ่า โอเคก็สั้นๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพัดครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ